สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้จะมาทำรีวิวเป็น พูดถึง M16 A1 2 3 4 นะครับ จริงๆ M16 A1 A2 A3 4 พวกนี้เราได้มีรีวิวทำไปแล้วนะครับ แต่ละตัว ชื่อรุ่นอะไรนะครับทำไมถึงเรียก A1 A2 A3 A4 วันนี้ จะพามาดูแบบ เรียงลำดับทั้ง 4 ตัวนะครับ ในรหัสรุ่น ENC 320 นะครับ ENC 3เดี๋ยวนะครับ 321 320 321 แล้วก็เป็น 306 แล้วก็ 307 นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่มาให้กล้องดู อันนี้ ENC 320 นะครับ เพื่อนๆดูก่อน รหัสรุ่นนะครับ รหัสรุ่นที่อยู่ใต้ไกลตรงนี้นะครับ มันจะเป็น ENC 320 นะครับ หรือ M16 A1 นั่นเองนะครับ ประกับกระโจมสามเหลี่ยมเนาะ อันนี้เราพูดไปแล้วในคลิปวิดีโอที่เป็นคลิปวิดีโอตัวเต็มๆของเขาลองกลับย้อนไปดูนะครับ ผมเพิ่งอัพรีวิวไปนะครับ ENC เวอร์ชัน2019 นี้นะครับ ก็มีตัวนี้เข้ามานะครับ ENC 320 M16 A1 นะครับ ตัวที่2นะครับ เป็น ENC นะครับ321 ก็จะเป็นตัว M16 A2 นะครับ คือรู้ได้ไง ตรง body เขาจะปั๊มบอกตรงนี้นะครับ เขาจะปั๊มบอกว่าเป็น M16 A2 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ที่เป็นโลโก้โค้นะครับ โลโก้มา อันนี้ก็จะเป็นโลโก้โค้เหมือนกัน โลโก้มา อันนี้เป็น M16 A2 นะครับ แล้วก็ ENC 306 นะครับ M16 A3 นะครับ ตัวนี้ ประกับด้านหน้าก็จะเป็นประกับกลมนะครับ เหมือน M16 A2 นะครับ อย่างนี้นะครับ A3 แล้ว ตัวนี้นะครับ เขาก็จะปั๊มที่ body นะครับไม่ A3 อันนี้ก็จะเป็น M16 A4 นะครับ ผมรู้ได้ไง ผมรู้จากตัว body ที่เขาปั๊มมานะครับ เนี่ยเขาจะปั๊มตรงนี้เลย M16 A2 A3 A4 อันนี้เป็น M16 A4 ในรหัสรุ่น ENC 307 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้กล้องมาดูตรงนี้ กล้องดู body ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ for M16 A A1 นะตัวนี้นะ ตัวนี้นะนี่ใหญ่ๆเลย โค้นะครับ M16 A2 แล้วก็ M16 A3 นะครับ โค้เหมือนกัน ตัวนี้เห็นไหมครับ M16 A4 นะครับ คือในภาษาของ BB กันเขาจะทำตามนี้นะครับ แต่ว่ามีบางคนบอก เฮ้ย ช่างยนต์พูดชื่อรุ่นผิดว่า ที่จริงรุ่นนี้มันชื่ออันนี้ รุ่นนี้มันชื่ออันนี้ รุ่นนี้ คือในปืนจริงผมขออนุญาตนะครับ คือในปืนจริงเนี่ยผมอาจจะไม่เก่ง ว่าบางชิ้นส่วนเนี่ยมันเรียกว่าอะไรอะไรยังไง แต่ว่าในภาษาของ BB กันหรือว่าอุปกรณ์ของเล่นที่มันเป็นเกี่ยวกับกีฬา BB กันเนี่ย ผมก็จะอ่านตามฟอนต์ไลน์ที่เขาให้มาตาม body โลโก้นะครับ ข้อแตกต่าง A1 A2 A3 เดี๋ยวมาดู A1 นะครับ กล้องครับ A1 นะครับหูหิ้วจะเป็นหูหิ้วตายตัวใช่ไหมครับหูหิ้วเป็นตายตัวอันนี้เขาเรียกว่า upper นะครับชุดบนนะครับหูหิ้วเป็นหูหิ้วตายตัวนะครับเราอธิบายไปแล้วนะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังเขาหูหิ้วเขาสามารถปรับได้จากตรงนี้นะครับทีนี้ หูหิ้ว A1 เนี่ยตายตัวนะครับที่สังเกตง่ายนะครับแล้วก็ ประกับกระโจมเนี่ยเป็นสามเหลี่ยม นะครับเป็นประกับกระโจมสามเหลี่ยมเนาะนะฮะ อ่ะพอ A2 เหมือนกับ A1 นะครับเปลี่ยนจาก ชุดบนนี้เหมือนกันนะครับตรง body นี้ต่างที่ A2 เนาะตัวชุดบนนี้เหมือนกันแต่ประกับหน้าเขาจะเป็นประกับกลมนะครับประกับกลมนะแบบกลมแล้วก็ ที่ต่างนะฮะจาก A1 ก็คือชุดประกับกลมกับตัวนี้แค่นั้นเองนะครับแต่ชุดหน้าใส่กันได้นะ เอามาใส่กันได้นะครับ ต่อมานะครับ ตัว A2 กับ A3 นี่จะเริ่มชัดละอันนี้ A1 กับ A2 ต่างที่ประกับนะพอ A3 ปุ๊บนี่ก็จะมีต่าง3ชิ้นก็คือ หูหิ้วเพื่อนๆจะสังเกตว่า A3 เนี่ยตรงโลโก้นี่มันต่างกันแล้วเนาะ A3 เนี่ยก็จะมีหูหิ้วที่ถอดได้นะครับประกับก็เป็นประกับกลมเหมือน A2 นะครับเหมือนกับ A2 ทุกอย่างเลยนะครับ รหัสรุ่นก็จะเป็น306นะฮะ ส่วน ตัวนี้นะครับ ตัว A4 เนี่ย หูหิ้วถอดได้เหมือนกันนะครับ หูหิ้วที่ถอดได้นะครับ ท้ายมันเป็นท้ายเต็มเหมือนกันหมดเลยเนาะ ทีนี้ ที่ต่างจาก A1 A2 A3 ก็ประกับชุดหน้าก็เป็นชุดหน้าราง นะครับแต่ไอ้3ตัวทั้งหมดนี้ 3-4 ตัวทั้งหมดเนี้ยที่เห็นเนี่ยถอดชุดหน้าถอดประกับมาเสียบกันได้หมดเลยนะครับเพราะเขาทำมาไซส์ชุดหน้าเท่าเดียวกันหมด ก็คือ A4 เป็นชุดหน้ารางหูหิ้วถอดได้ A3 เป็นประกับกลมหูหิ้วถอดได้ A2 ประกับกลมหูหิ้วถอดไม่ได้ A1 ประกับก็จะเป็นสามเหลี่ยมหูหิ้วถอดไม่ได้นะครับตามนี้เดี๋ยวเรามาดู ความยาวของตัวปืนแต่ละตัวนะครับมันจะเท่ากันหมดเลยนะครับถ้าผมบอกนะครับ1 เมตรเห็นไหมครับ100 เซน เห็นไหมฮะ100นะครับ100 100ซึ่งไม่ต่าง A1 A2 A3 ไม่ต่างสำหรับ BB กันนะครับ ความสูงก็น่าจะเท่าๆกันเนาะ22นะฮะ22 เซน23นะ23ก็ถ้าเป็นนี้ก็จะสูงความสูงเนี่ยจากกิฟจับจนถึงศูนย์หลังแล้วก็23 23อันนี้22อันนี้22ก็เท่ากันตัวนี้นะครับ ความยาวชุดหน้านะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ามันใส่กันได้นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะ1 ฟุตนะครับ เนี่ย1 ฟุต เห็นไหมครับ1 ฟุตเท่ากัน1 ฟุตเท่ากันหรือ12 นิ้วเองครับเนี่ย1 ฟุตเท่ากันมันเอามาเสียบกันได้หมดเลยนะครับ ชุดหน้ามาเสียบกันได้แต่คอเดลต้าลิงก์นี้จะเล็กกว่านิดนึง นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาพลิกด้านนี้ดูกันบ้างครับ สำหรับ M16 A1 นะครับด้านนี้ สวยไหมจ๊ะ สวยเนาะครับเปลี่ยนสีเขาทำมาดีมากนะครับ ดูผมก็ดูเหมือนดูแบบดูไลฟ์สดนะครับที่ช่างยนต์จะไม่มีการตัดต่อนะครับที่ร้านนี่ก็จะเหมือนกับเราไลฟ์สดเหมือนกันเราได้คุยกันเนาะทำรีวิวแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับให้เพื่อนได้ดูของสวยงาม โอเคมาผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะอยากรู้น้ำหนักกันบ้างแล้วแหละนะครับสำหรับ ตัว เราขอเริ่มที่ M16A1 ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยว2กิโลกับอีก6ขีด2กิโลกับอีก6นะ2กิโล6นะA2 บ้าง
2 โล 8
2โล8นะครับ2โล8เดี๋ยวดู A3 ครับ2โล8เหมือนกัน นะครับ ตัวสุดท้ายนี่น่าจะหนักกว่าเขาเพื่อนเลยนะครับ2โล6 2โล2โล6 2โล8 2โล8และสุดท้าย
3 โล
3กิโลกับอีก1ขีดที่หนักก็คือเขาหนักชุดหน้านะครับตัวนี้ ชุดหน้าเขาเป็นราง IS นะครับ12นิ้วเห็นไหมมันก็จะดูน้ำหนักเยอะกว่าเขาเพื่อนเลยนะ ซึ่งถ้าพูดถึงความแรงนะครับความแรง เราจะวัดดีไหม วัดหน่อยก็ดีเนาะท้ายเขา ถอดง่ายนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เอากลับมาก่อน A1 นะครับ A2 A3 A4 เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้แบตเป็นแบตที่เราเตรียมไว้แบตก้อนใหญ่เลย นะครับ เปิดที่พันท้ายนะครับพันท้ายก็ง่ายๆครับ เปิดง่ายๆนะครับเอามือเนี่ย เอามือกดตัวนี้แล้วดึงออกนะพันท้ายก็จะออกมา ไหนๆก็ทำรีวิวเปรียบเทียบให้ดูให้เห็นกันแบบครบรุ่นทุกรุ่นแล้วเดี๋ยวเรามาวัดความแรงดูดีกว่าแต่โดยเฉลี่ยความแรงพวกนี้ผมบอกได้เลยว่า400บวกทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตไล่เปิดเอาสายไฟมารอนะครับเราจะได้เร็วในการถ่ายรีวิว ขออนุญาตเตรียมก่อนเนาะ A1 A2 A3 A4 นะครับ เหมาะเอามาทำ sniper มากเลยนะครับพวกนี้เป็น sniper ปืนกลนะครับเพื่อนๆ ที่ชอบนะครับเอาปืน M16 พวกนี้มาแต่งในแนวปืน SR25 ก็ได้นะครับก็คือเอามาแต่งแรงหรือว่าแต่งคือไม่ได้สนับสนุนให้ แต่งแรงนะครับแบบว่าลงสนามไม่ได้นะแต่ว่าในโซนที่ผมเล่นอยู่เนี่ยภาคเหนือเนี่ยก็จะมีป่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน มันจะมีรูปแบบการเล่นอีกแบบนึงที่เขาเรียกว่า milsim แล้วก็ milsim นั่นเองนะครับก็เข้าป่าไปยิงกันแต่ว่า milsim นี้ถ้าเป็น sniper เนี่ย ปืน sniper เนี่ยเขาจะเล่นจำกัดความแรงก็อยู่ประมาณ500นะครับ520 530แล้วแต่ผู้จัดเขาจะกำหนดความแรงมาก็คือมัน milsim นี่มันเล่นในสถานการณ์ป่าจริงๆครับอาจจะยิงกันไม่ถึงปืนก็เลยให้แต่งแรงได้อย่างพวกนี้เอามาแต่ง เหมาะมากเลยนะครับแต่งสัก500อย่างนี้นะครับแล้วก็ แต่ว่าปืนแต่ง sniper ปืนกลไฟฟ้าพวกนี้จะยิง semi นะเน้นยิง semi ส่วนใหญ่เพราะว่ายิงทีนัดส่วนใหญ่นะครับเป็นไฟฟ้ากลอันนี้แบตเตอรี่ สายมารอแล้วนะครับไปเดี๋ยวเรามาวัดแบตเตอรี่กันดู ลูกกระสุนที่ใช้วันนี้ ผมจะขออนุญาตใช้เป็น ลูกกระสุน 0.20 กรัมนะครับ ใส่เข้าไปในแม็กของผมเองนะ แม็กเดิมของโรงงานเขาก็จะเป็นแม็ก300นัดนะครับ แต่อันนี้เป็นแม็กของผมเองนะครับ สีจะหวานๆหน่อยจะเป็นแม็ก450นัด เป็นแม็กของยี่ห้อ G&G นะครับ ก็ยืมมาใช้ก่อน เดี๋ยวเกาแม็กก่อนนะ เกาแม็กก่อน จะเล่นได้ต้องปั่นตูดแม็กนะครับ เราจะเริ่มจาก M16A1 ก่อนเนาะ ไล่ตามรหัสนะครับ โอเค เครื่องวัดเป็น00นะครับ โอ้โห448 448 ดูออโต้นะครับ 1 วินาทีออก 19 บอลนะครับ 442 นะครับ ก็เป็นมาตรฐานนะครับ 440 บวกนะ ความแรงก็ไปที่ 18 บอล 19 บอลนะครับ โอเค อันนี้ตัวที่1นะครับ เดี๋ยวเราดูตัวที่2กันบ้างนะครับ ตัวที่2เป็น M16A2 นะครับ เดี๋ยวดูความแรงเนาะ ผมว่าน่าจะเฉลี่ยแล้วไล่ๆกันหมดนะครับ ไม่ต่ำกว่านี้นะ แต่ว่า ไหนๆก็ทำรีวิวแล้วก็วัดให้ดูหน่อยเนาะ อ้าวแบตตก ไปใส่ สักครู่นะครับ โอเค แบตเตอรี่ผมไม่ได้เอาเสียบเข้าไปข้างในนะครับ A2 นะครับมา 447 นะครับ 447 เดี๋ยวดูออโต้นะครับ ก็ 440 นะครับ 441 นะครับ เรทก็อยู่ 18 บอล อย่างที่บอกครับ 400 400 ทุกตัวนะครับ 440 ทุกตัวเลยนะ โอเคนะฮะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดู ตัว A3 นะครับ 459นะครับ440บวกนะครับเดี๋ยวดู auto นะครับ โอเคนะครับ rate 17 18 บอลนะครับ455นะครับ โอเคนะครับก็ rate 17 18 บอลนะครับ18 บอล459นะครับ459ตัวสุดท้ายของเรานะครับพระเอกนะก็ว่าได้ M16 นะครับ A4 ขออนุญาตเอาแบตออกก่อนนะครับ เขาเป็นแบตแบบก้อนใหญ่เนาะ มันผมไม่ได้ เอายัดเข้าไปข้างในเนาะ มันก็เลยอาจจะร่วงบ้าง เดี๋ยวมาดูตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ เวลาเราเล่นเราต้องเกาเรื่อยๆนะครับ443นะครับเดี๋ยวดูออโต้นะครับ400นะครับ39นะครับ เดี๋ยวดูขออีกสักชุดนะฮะขอน่าจะขึ้นมาอีกความแรง โอเค เล18 บอลนะครับ443 440บวกทุกตัวเหมือนที่ช่างยนต์กล่าวไว้ตั้งแต่ขั้นต้นนะครับ save ก่อนนะ ก็รีวิวง่ายๆเนาะ สบายๆชิวๆนะครับดูผมไม่ต้องเครียดนะก็ทำรีวิวเก็บเป็นผลงานไว้นะครับ เผื่อ มีคนถาม ว่า M16 A1 A2 A3 A4 ดูตรงไหนแล้วก็มีคนจะถามผมมาว่ามันต่างกันยังไง A1 A2 A3 A4 ขออนุญาต บอกผ่านโดยคลิปวิดีโอนี้กันแล้วกันนะครับทำเก็บไว้เป็นผลงานให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับเอาไว้ดูนะครับย้อนกลับมาดูผมคลิป ในหลายๆคลิป อีกใน channel YouTube ของทางร้านนะครับก็เป็นร้าน เล็กๆนะครับที่ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬาบีบีกันแล้วก็ งานบีบีกันโดยหลักๆเลยนะครับวันนี้ทางร้าน M4 BB กันผมช่างยนต์ผู้รีวิวนะครับขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ M16 A1 A2 A3 และ A4 นะครับแต่ก่อนจะจากไปผม อยากจะให้เพื่อนๆเห็นนะครับ นิดนึง มันมี M16 เป็นรหัส ENC ตัวนี้เป็น ENC 329 นะครับเพื่อนๆดูดีๆอันนี้คือท้ายคลิปนะ จะมีตัวนี้ ENC 329 เข้ามาเสริมนะครับก็ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับมันใช้ body logo ของ M16 A1 นะครับประกับหน้านี่จะเล็กลงนะครับท้ายก็จะเล็กลงนะฮะชุดหน้าก็จะเล็กลงแต่เป็นตัวใหม่ที่เข้ามาก่อนหน้านั้นนะ เพื่อนๆจะรู้จักกันตัวนี้ ใช่ไหมครับ ENC 301 ก็คือเป็น M16 A3 แล้วก็ย่อส่วนก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าเป็น M4 เนาะอันนี้เขาจะเรียก M4 A1 นะครับ M4 A1 แต่วันนี้มีอีกตัวหนึ่งที่มา น่ารักไหมฮะ ENC 329 แต่ว่าหูหิ้วจะถอดไม่ได้นะ M16 A1 จะถอดหูหิ้วได้ M4 A1 จะถอดหูหิ้วได้ เพื่อนๆลองกลับไปดูคลิปวิดีโอได้นะครับ ตัวนี้เพิ่งอัพไป แล้วก็ตัวนี้ก็มีอัพรีวิวต้นปีไปเหมือนกันนะครับ นี่ ก็เป็นตระกูลของประกับกลมหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดวันนี้ก็มีรีวิวทั้งหมด 6 ตัว แต่ไอตัวนี้ผมทำรีวิวตัวเต็มไปละนะครับ ลองกลับย้อนดู ตัวนี้ก็เพิ่งอัพก่อนหน้าคลิปนี้ไปไม่นานนะครับ ลองกลับไปย้อนดูนะครับเนาะโอเค ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ENC 301 กับ ENC 329 แล้วก็ M16 A1 A2 A3 A4 อีกทีนะครับ ENC 320 ENC 321 นะครับ ENC 306 และ ENC 307 นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะสำหรับ 4 ตัวนี้ แล้วก็ ENC 329 ENC 301 นะฮะโอเคนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม